สวัสดีค่ะทุกคน เธอฉันมาแล้วนะ มากับบ่าวใครอันนี้ บ่าวนี่เลยเธอ ลูกชาวบ้าน ลูกชาวบ้านประจำบ้านค่ะ อยู่จนเป็นลูกเองแล้วแหละเธอ นี่เธอ ฉันซื้อของให้ลูกบ่าวฉันแล้วๆ ค่ะ ฉันจะมาอวดนะคะ เพราะว่าฉันคลั่งมากเลย พอเห็นถึงนี้ เธอ ฉันซื้อมาให้ลูกบ่าวฉัน อุ๊ย ไม่ใช่สิเธอ ลูกสาว ฉันซื้อมาให้ลูกสาวฉัน เธอ ฉันสั่งมา <laughs> เธอ สีเดียวไม่พอ เธอ กิ๊บมีแล้วมีอีกได้ เธอ แว่นไว้ถ่ายรูป แว่นนี่เก็บไว้ทีหลังเธอ ไม่ต้องรีบ สิ่งที่ต้องรีบก็คือนี่นะคะ ฉันเห็นแล้วฉันชอบมากเลยเธอ ฉันมีความสุขกับการซื้อของให้พี่บราวนี่กับหนูถอกับพี่ดอลล่า คือฉันอยากซื้อให้ทุกคนเลยนะ ถ้าว่าชอบเหมือนที่ฉันชอบ <laughs> แต่เผอิญว่าลูกบ่าวตัวอื่นของฉันนั้นมันไม่ชอบ เธอเข้าใจไหม แต่ลูกนี่เขาชอบ ก็เป็นลูกคุณแม่ เธอ ก็เป็นลูกที่พลัดพรากของคุณแม่ ก็เป็นลูกติดคุณแม่ เชื่อไหม อย่าว่าแต่โบเธอเลย วันหนึ่งกว่าขี้ตา ฉันเองอะเลี้ยงมาปีนึงแล้ว เลี้ยงพี่บราวนี่เธอ ฉันยังพยายามแควกขี้ตาออกให้ทุกวัน <laughs> งงกับรอยจารึก อันนั้นไว้ก่อนเธอ เอาอันนี้ก่อน สวยไหมเธอ สก๊อตแดง นี่ของคุณแม่นะเธอ ไอ้ยาเธอ และนี่ของคุณลูกนะเธอ เธอ คุณแม่กับคุณลูก คุณแม่กับคุณลูก ไม่เธอแลที่ เธออย่าถกหัวแรงนะ แลไม่เห็น เออ ก้ม ก้ม สวยไหม ยังสวยไม่สุดนะเธอ กิ๊บสีแดงใช่ไหมเธอ ถ้าเป็นเสื้อสีแดงมันจะไม่ตัดกันใช่ไหมเธอ นั้นลองสีชมพู พี่บราวนี่ฉันมันน่ารักกันเธอ ถึงฉันนั้นอยากได้ลูกสาวเธอว่า ถึงน้องเบสมันไม่เอาหรอกอะไรแบบนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่บราวนี่คือส่วนที่มาเติมเต็มของคุณแม่เลยเธอ ไซส์ M สำหรับแมวโต เพราะว่าไซส์ L มันจะเป็นไซส์หมาเลยใช่ไหมเธอ เธอมาดู เธอดู <laughs> ไซส์ M สำหรับแมวโต <laughs> ไม่ถึง ติดลูกดุมไม่ได้เลย ได้อันเดียว อ่ะ ได้กระดุมหนึ่งก็ยังดี อ่ะ ได้กระดุมหนึ่งเธอ ติดกระดุมได้เม็ดเดียวค่ะเธอ ใส่อ่ะ ปลีไงเธอ ไม่รู้เหรอ ปลี <laughs> ลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่เธอ คุณแม่จะไปหาที่ไหนคะ หนังไงคุณแม่จะแต่งตัวขนาดนี้เธอ พี่ดอลล่าร์นะเธอ คุณแม่เลี้ยงตั้งแต่เพิ่งเกิดเลยเธอจ๋า พอเข้าเคถึง ว้าว <laughs> ถึงนี่ลูกชาวบ้านค่ะ แมวมึน งง หลงค่ะ เข้ามาอยู่เหมือนลูกเทวดาฉันเลย ลูกสาวของฉัน รักนะ รักนะ รักนะคะพี่บราวนี่ รักพี่บราวนี่นะ ชื่นใจของคุณแม่ ทำไมพี่บราวนี่น่ารักขนาดนี้อะลูก มาม่าจะไปหาที่ไหนอะให้ได้เหมือนพี่บราวนี่ ลูกสาวตัวน้อยๆของคุณแม่